ตลาดไม่กลัวการเมือง ทองและหุ้น พุ่งทำ all time high กล่าวสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนและสมาชิก uhas ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมวินปรีชากับรายการวางแผนเทรดทองนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระสำคัญนะครับ ฝากเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน uhas ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเช้าวันพฤหัสที่ สิบห้า มกรานะครับผมแล้วก็เวลาที่เราอัดรายการครับเป็นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับผมก่อนอื่นเลยเราไปดูตัวเลขของเมื่อวานกันสักหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเมื่อวานนะครับราคาทองคำเนี่ยก็ได้ทำจุดสูงสุดไว้ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับผมเป็น all time high ใหม่นะครับต่อเนื่อง สาม วันติดแล้วนะฮะแล้วก็ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบหก นะครับผมระยะวิ่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เหรียญนะไม่เยอะไม่น้อยเกินไปพอดิบพอดีนะฮะแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้รับไม้ sell จากโซน สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับผมเป็นโซน sell ของคลิปเมื่อวานนี้นะครับคลิปเช้าเมื่อวานนี้ก็ ที พี ไป สี่พัน จุดนะครับเหนาะๆสบายๆไปเลยนะครับส่วนสาเหตุนะครับผมนะฮะมาจากปัจจัยภายนอกนะความไม่แน่นอนนะครับเขาบอกว่าเมื่อประเด็นการสอบสวนทางอาญาที่พาดพิงคุณเจอโรมพาวเวลนะฮะประธานเฟดเนี่ยถูกตีความว่าอาจเป็นแรงกดดันทางการเมืองต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางภาพแรกของตลาดวันจันทร์นะฮะคือความผันผวนดาวโจนส์เนี่ยเคยร่วงแรงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหุ้นสหรัฐเนี่ยกลับฟื้นแล้วก็ปิดทำจุดสูงสุดใหม่นะครับผมทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ Russell สองพัน นะครับสะท้อนว่าตลาดหุ้นเนี่ยเลือกมองข้ามความเสี่ยงการเมืองนั่นเองนะครับในระยะสั้นหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะกลายเป็นวิกฤตใหญ่ทันทีนะครับแต่ว่าฝั่งผู้นำธนาคารกลางยุโรปนะครับกลับเตือนชัดว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าเฟดถูกทำให้เชื่อฝั่งฝ่ายบริหารจริงนะครับจะกระทบความน่าเชื่อถือของสหรัฐแล้วก็ลามเป็นความเสี่ยงต่อเสถียรภาพการเงินโลกนะครับผมถึงขั้นมีการออกแถลงการร่วมจากผู้นำธนาคารกลางสำคัญนะครับเพื่อปกป้องหลักการอิสระของธนาคารกลางนะครับขณะเดียวกันนะครับอีกแนวร้อนทางภูมิรัฐศาสตร์ก็เพิ่มแรงกดดันขึ้นนะครับผมเมื่อทรัมป์แล้วก็เดนมาร์กเนี่ยยอมรับว่ามีความเห็นต่างขั้นพื้นฐานนะครับเรื่องกรีนแลนด์เนาะแต่ว่าแม้ยังยืนยันจะคุยกันต่อนะครับผมแต่ว่าถ้อยคำแข็งของทรัมป์เนี่ยที่ยืนยันกรานว่าสหรัฐเนี่ยต้องได้กรีนแลนด์นะครับผมทำให้ความเสี่ยงเรื่องความสัมพันธ์กับพันธมิตรยุโรปเนี่ยถูกจับตาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมระยะสั้นนะครับโทนรวมเป็น risk on แบบครึ่งๆนะครับหุ้นเนี่ยยังยืนได้นะครับผมแต่ว่าแรง hedging เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับจึงเป็นบวกกับทองโดยเฉพาะช่วงที่ดอลลาร์เนี่ยอ่อนหรือว่าความผันผวนเร่งขึ้นนั่นเองนะครับต้องคอยจับตาดูกันนะครับผมว่าความผันผวนเนี่ยจะมีมากน้อยเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะฮะปกติแล้วถ้ามีความไม่แน่นอนนะครับผมในเรื่องของปัจจัยต่างๆเนาะก็อาจจะเป็นผลทำให้ทองคำนั้นปรับตัวขึ้นนะครับผมส่วนกลับกันเนี่ยทางพวกสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเนี่ยก็อาจจะปรับตัวลงนะครับผมแต่ว่าในขณะนี้นะครับทางหุ้นเองสินทรัพย์เสี่ยงเองก็ปรับตัวขึ้นเช่นกันนะครับก็ต้องคอยดูกันนะฮะทีนี้นะครับมาดูข่าวในตารางนะครับผมข่าว Forex Factory ของคืนนี้กันบ้างนะครับวันนี้เรามีให้หนึ่งกล่องแดงนั่นเองนะครับผมก็เป็นข่าวของ unemployment claim นะครับผมหรือว่าผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานจากตัวเลขครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเขาคาดกันว่าจะมีการเพิ่มขึ้นไปถึง สอง แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนั่นเองนะครับผมถ้าสมมติว่าตัวเลขเนี่ยออกมาตาม forecast นะครับผมจะเป็นปัจจัยหนุนทองคำได้นะครับผมเพื่อนๆจับตากันดูนะครับคืนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแผนเทรดวันนี้นะครับทำอย่างไรกันได้บ้างเรามาดูกันนะครับเช้านี้นะครับราคาทองคำเนี่ยเปิดที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบหก นะครับผมแล้วก็หลังจากที่ราคาเปิดเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาเลยนะฮะจนตอนนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับบริเวณนี้ครับเขาติดแนวรับเดิมอยู่เนาะเป็นเป็นโซน demand นะครับที่ส่งเขาขึ้นไปทำ high ใหม่นั่นเองนะครับผมติดอยู่ตรงนี้นะฮะผมแต่ว่าแรง sell เนี่ยยังค่อนข้างแรงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองลึกกว่านั้นนิดนึงนะครับผมโดยที่เราจะมีโซน support ไว้ให้เพื่อนๆที่บริเวณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่พันห้าร้อยหกสิบ นะครับบริเวณนี้นะเป็น demand ล่างสุดนะครับผมที่ส่งไปทำ all time high ได้ทั้ง สาม ครั้งด้วยกันนะครับต้องบอกว่าโซนนี้อาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงให้เราได้นะครับเพื่อนๆถ้าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาถึงโซนนี้นะเพื่อนๆพิจารณาเข้า B ได้โดยตั้ง เอส แอล ไว้ หนึ่งพัน จุดนะครับผมส่วน ที พี เนี่ยก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย จุด สองพัน จุดนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะลุ้น all time high ใหม่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมกันหน้าทุนแล้วก็ trailing stop กันไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับไป test high เดิมนะครับผมบริเวณ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันหกร้อยสี่สิบ นะครับบริเวณนี้เนาะเพื่อนๆพิจารณาเข้า S ได้นะครับโดยตั้ง เอส แอล ไว้ หนึ่งพัน จุดเช่นเดิมนะครับผมส่วน ที พี ก็ หนึ่งพัน จุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด สองพัน จุดนะครับผมแต่ว่าอย่าปล่อยไกลนะฮะเพราะว่าเราสวนเทรนนะปัจจัยหนุนทองเนี่ยยังมีเยอะนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงให้เราลึกก็ได้นะครับผมและนี่ก็คือแผนเทรดทองประจำวันนี้นะครับผมย้ำเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับบริหารความเสี่ยงกันให้ดีๆ ที พี เอส แอล ต้องชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีคำถามหรือว่าอยากร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยก็อย่ารอช้านะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรากำลังรอคำถามกับคอมเมนต์ของเพื่อนทุกคนอยู่นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงาน uhas ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด